สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแห่งการเรียนรู้เทคโนโลยีสมองกลฝังตัว และก็หุ่นยนต์กับผมจิราวัฒน์นางามจาก N Academy นะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำท่านให้รู้จักกับคำว่า bug นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ยินกับคำว่า bug เนี่ยก็อาจจะตกใจนะฮะจริงๆ bug เนี่ยไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ bug ในที่นี้ไม่ใช่แมลงนะครับ แต่ bug ในที่นี้นี่ก็คือ ข้อบกพร่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ประเด็นที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือการ debugging นะครับ debugging เนี่ย ถ้าเกิดเอาข้อมูลจากวิกิพีเดียเนี่ย debugging เนี่ยก็คือขั้นตอนนะครับในการค้นหาและก็แก้ไขปัญหานะครับ ที่อยู่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ ซึ่งกล่าวโดยสรุปนะครับการ debugging นะครับก็คือการค้นหานะครับข้อบกพร่องของโปรแกรมแล้วก็แก้ไขนะครับ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ เรามาดูเครื่องมือในการ debug กันก่อนนะครับเครื่องมือในการ debug นะครับ อันแรกเลยที่เราใช้เป็นประจำนะครับก็คือ serial monitor นะครับ serial monitor เนี่ยถ้าเกิดเป็นใน Arduino เนี่ยก็จะใช้คำสั่ง serial print ln นะครับหรือว่าคำสั่ง print นะฮะ print เฉยๆนะครับ ต่างกันตรงที่เว้นบรรทัดและก็ไม่เว้นบรรทัดแค่นั้นเองนะครับ คำสั่งนี้มีประโยชน์ยังไงครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ดูข้อมูลนะครับที่ออกมาจาก บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ หรือไม่ก็เราสามารถพิมพ์ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นี่ส่งเข้าหาไมโครคอนโทรลเลอร์ได้เลยนะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่ายที่สุดเลยนะ อันต่อไปถ้าเกิด อุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึง พอร์ต serial ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ อุปกรณ์นะครับง่ายๆ อย่างเช่นพวก LED นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการ debug ได้นะครับ เราสามารถสั่งให้มันกระพริบนะครับ เป็นจำนวนครั้ง อย่างเช่น กระพริบ 1 ครั้ง หมายถึงอย่างนี้นะครับ กระพริบ 2 ครั้งหมายถึง error อย่างนี้นะครับ ที่เราจะเห็นในเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นรุ่นต่างๆนะครับ ก็จะใช้วิธีการกระพริบของหลอดไฟเนี่ยเป็นการบอกว่า error อะไรเป็นต้นนะครับ วิธีที่3นะครับที่เราจะใช้ในการ debug นะครับก็คือการใช้เสียงนะครับ ในที่นี้เราจะใช้คำสั่ง beep นะครับถ้าเกิดเป็นในบอร์ดหุ่นยนต์ Pop X2 นะครับเราจะใช้คำสั่ง beep นะครับก็จะมีเสียงออกมาให้เราได้ยินนะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าเกิดใช้เสียงนะครับ ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปจ้อง หลอดไฟที่อยู่บนบอร์ดได้นะครับ เพราะว่ามันกำลังเคลื่อนที่นะครับ หรือไม่นะครับการใช้สาย serial port เนี่ยไปต่อเข้ากับบอร์ดเนี่ยมันก็อาจจะพะรุงพะรังนะครับทำให้ไม่สะดวกได้นะครับ แล้วก็จะใช้เสียงนี่แหละฮะอย่างเช่นเสียง beep 1ทีเป็น error อะไรนะครับ beep 2ทีเป็น error อะไร ทำนองนี้นะครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับว่า การ debugging เนี่ยก็คือการหาข้อบกพร่องของโปรแกรมแล้วก็แก้ไขนะครับ เราสามารถทำได้ หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ผมจะนำเสนอนี่ก็คือ 1 โดยใช้ Serial Port นะครับ 2 โดยใช้ LED แล้วก็ 3 โดยการใช้เสียงนะครับ ถ้าเกิดสนใจความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์นะครับ สามารถกดไลค์ได้ที่เพจ N Academy นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับ N Academy นี่จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับท่านนะครับที่ต้องการที่จะลงทะเบียนคอร์สหุ่นยนต์นะครับ เราลดราคา วันที่ 12 วันเดียวเท่านั้นนะครับ จากราคา 599 บาทนะครับ เหลือเพียง 299 บาทนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้ก็จะประกอบไปด้วยคลิปวิดีโอนะครับที่สอนเกี่ยวกับหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับ มากกว่า 30 คลิปนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ วันเดียวเท่านั้นวันที่ 12 ก็คือพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ อย่ารอช้านะครับ ไว้เจอกันในคลาสนะครับ